สวัสดีครับ
ที ซี แพรวค่ะ
ที ซี แบม ครับกับรายการ Lucky Travel รายการดีๆที่มีของฟรีมาแจกเพื่อทำให้การท่องเที่ยวของท่านผู้ชมเนี่ยครบรสมากขึ้นครับ
ใช่แล้วง่ายๆด้วยนะ เพียงแค่ท่านผู้ชมเนี่ยส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมตอบคำถามร่วมสนุกเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลกันได้เลย และสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแพรวเอาใจสาวๆใช่ไหมด้วยของรางวัลที่จะทำให้สาวๆเนี่ยมั่นใจกันมากยิ่งขึ้นเนาะสำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างคะแบบ
ครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะเรามี voucher ที่พัก สองวัน หนึ่ง คืนจากวิรันดาเชียงใหม่ The High Resort มาแจกกันครับ
โรงแรมวิรันดาสาขาเชียงใหม่เนี่ยจะสวยรับธรรมชาติขนาดไหนเนี่ยเราไปชมกันเลยค่ะ วิรันดาเชียงใหม่ The High Resort โรงแรมสวยๆ ที่ตกแต่งด้วยการนำเอาลักษณะของศิลปะแบบล้านนา และศิลปะแบบร่วมสมัยมาผสมผสานกับความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างลงตัว นอกจากภายในโรงแรมมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้ว ในห้องพักแต่ละห้องยังมีมุมสวยๆ ให้ผู้ที่เข้าพักได้ผ่อนคลาย และดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามอีกด้วย วิรันดาเชียงใหม่ The High Resort ตั้งอยู่ที่อำเภอหางดง ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและจองห้องพักได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิรันดารีสอร์ทแอนด์สปา ดอท คอม
โอ้โหผมเคยไปพักที่วิรันดาชะอำมาแล้วนี่ก็สุดยอดแล้วนะ วิรันดาเชียงใหม่นี่ก็ไม่แพ้กันเลยทีเดียว
ใช่ คือถ้าโรงแรมสวยขนาดนี้เนี่ย อยู่โรงแรมทั้งวันไม่ต้องออกไปไหนเนี่ย ก็คงมีความสุขและเป็นวันหยุดที่มีความสุขมากๆ
ใช่ผมชักอยากจะไปเองแล้วครับเรามาดูคำถามกันเลยดีกว่าเผื่อผมจะได้เล่น เอส เอ็ม เอส เองบ้าง
ไม่ได้ค่ะ คือสิทธิพิเศษเนี่ย เฉพาะผู้ชมรายการแฟน Travel Channel Thailand คือพนักงานไม่ได้
โอ้ไม่เห็นยุติธรรมเลยอ่ะ
เอาน่ะ ก็เพื่อแฟนๆ Travel Channel Thailand
อ่าก็ได้ครับเพื่อแฟนๆ Travel Channel Thailand เท่านั้นเลยนะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูคำถามกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
มีใครรู้บ้างว่าอำเภอที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยคืออำเภออะไรและอยู่จังหวัดใด พิมพ์ แอล ที เว้นวรรค เอ ถ้าคุณคิดว่าเป็นอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี พิมพ์ แอล ที เว้นวรรค บี ถ้าคุณคิดว่าเป็นอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็ส่งคำตอบมาที่ สี่สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ
ส่วนคำตอบของคำถามที่แพรวถามไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่ายอดดอยที่สูงที่สุดของประเทศไทยคือที่ใดคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ยอดดอยอินทนนท์ค่ะ ยอดดอยอินทนนท์อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล และผู้โชคดีที่ได้รับบัตรส่วนลดมูลค่า หนึ่งพัน บาท ห้า คน และบัตรส่วนลดมูลค่า ห้าร้อย บาทอีก ห้า คนจาก Strip ก็คือเจ้าของหมายเลข เอส เอ็ม เอส ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ รอรับโทรศัพท์จากทีมงานของ Travel Channel Thailand ได้เลยค่ะ ยู ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สิบ ท่านที่ได้รับของรางวัลด้วยนะคะ
และสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะเราสองคนต้องลากันไปก่อนแต่อาทิตย์หน้าเนี่ยเรามีอะไรดีๆมาแจกเนี่ยท่านผู้ชมห้ามพลาดนะครับ
ใช่กับรายการ Lucky Travel ช่องเก่าเวลาเดิม วันนี้หมดเวลาแล้ว แพรวกับแบมลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ